มาดูอร่อยติดปากวันนี้กันบ้างนะคะ เอาใจคนงบน้อยหน่อยค่ะ แม้ว่าจะต้นเดือนแต่หลายคนก็ <laughs> อาจจะเงินไปหมดแล้ว
ครับ
มีเงิน 10 บาทค่ะ จะพาไปชิมก๋วยเตี๋ยวเรือเขาบอกว่า 10 บาทก็อิ่มได้ค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตั้งอยู่ที่ปากซอยบางเสวย 2 หมู่บ้านบางเสวยตำบลโพนางดำตกอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทหรือที่ใครๆก็รู้จักกันในนามก๋วยเตี๋ยวเรือเอื้ออาทร
โอ้โฮ
แหมเพราะว่าได้ฉายาแบบนี้เพราะขายในราคาย่อมเยาเขาบอกกำเหรียญ10 มาก็สั่งไปรับประทานได้ ก็เลยกลายเป็นขวัญใจของนักชิมนะคะ แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยที่มีรายได้น้อย ลูกค้าเนี่ยก็แวะเวียนกันมาอุดหนุนกันแน่นร้านเลย โดยเฉพาะช่วงกลางวันบอกนะคะว่าใครจู่ๆไปเนี่ยต้องตกใจเลย เพราะว่าเขาต้องต่อคิวกันเข้าร้านเลยทีเดียว จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้ที่ถูกปากถูกใจลูกค้าค่ะเขามีเคล็ดลับอยู่ 3 อย่าง ก็คือน้ำซุปสูตรต้นตำรับของคุณยาย ที่เขาบอกว่าจะต้มแล้วก็เคี่ยวด้วยเตาถ่านเท่านั้นทำให้มันมีกลิ่นหอมของควันฟืนก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งแล้วก็กากหมูกระเทียมเจียวของที่ร้านเนี่ยเขาก็จัดว่าเด็ดนะ จะช่วยให้น้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยหอมกลมกล่อม แล้วก็เพิ่มรสสัมผัสเวลาทานเนี่ยมันจะมีความกรุบกรอบของกากหมู และจุดที่ดึงความสนใจมากที่สุด นั่นก็คือลูกชิ้นยักษ์ค่ะ
โอ้โฮ
เขาบอกว่าร้านอื่นเนี่ยไม่ค่อยใช้กัน เพราะว่าต้นทุนสูงคือ 10 บาทก็แล้วนะ ยังใช้ลูกชิ้นลูกใหญ่อีกมันจะได้กำไรตรงไหน
เออ ปกติถ้า10 บาทจะเป็นลูกชิ้นเล็กๆอะเหมือนลูกชิ้นหัวนมอะนะครับครับ
ลูกจิ๋วๆแต่คราวนี้นี่ไงลูกยักษ์ไหมล่ะคุณผู้ชมดู
โอ้โฮ
เขาบอกว่าทุนสูงก็จริงแต่ร้านนี้เขาบอกว่าอยากให้ลูกค้าได้ทานกันแบบจุใจให้มันอิ่มไปเลย
อื้อฮือ
เจ้าของร้านก็คือคุณธนากรบุญจงเขาบอกว่าตัวเองกับคุณแม่
ครับ
ได้รับผลกระทบจากวิกฤตไวรัสโควิด -19 เลยตกงานไง
โอ้โฮ
ตัดสินใจจูงมือกันกลับบ้านเกิดที่ชัยนาทแล้วกัน
ครับ
ระหว่างนั้นก็พยายามนึกจะทำอะไรดีนะ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าคุณแม่เนี่ยมีสูตรก๋วยเตี๋ยวที่คุณยายเคยถ่ายทอดให้มาเคาะสนิมมาปัดฝุ่นกันหน่อยรื้อฟื้นกันหน่อย
เออ ครับ
ลุกขึ้นมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเลยแล้วกัน ขอขายราคาชามละ 10 บาท ในปริมาณที่ก็ไม่น้อยเกินไปนะ เป็นทางเลือกลูกค้าให้ช่วยเหลือกันในยามยากลำบากแบบนี้แหละค่ะ
โอ้โฮ
แวะไปทานกันได้นะคะ ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือยายเสมียนอยู่ที่บางเสวยซอย 2 จังหวัดชัยนาทค่ะ เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงเย็น และคุณธนากรกระซิบแบบนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากแฟนๆด้วยแหมต้องตั้งตารอเลยนะ
ยังไงครับ ครับ
ถ้าบอกว่ามาจากรายการข่าวติดปาก รับไปเลย 10 ชามแถม 1 ชามไปเลย
โอ้โฮ
คือชามละ 10 บาทก็ว่าถูกแล้ว
ครับ
10 แถม 1 ไปอีก โอ้โห
อื้อฮื
ถูกเข้าไปอีก
อ
คุ้มเข้าไปอีกค่ะ
แล้วคุณผู้ชมดูวัตถุดิบ้ดิครับตับนี่ครับไม่ใช่แบบชิ้นเล็กๆนะชิ้นใหญ่นะ
โอ ลูกชิ้นเนี่ยประทับใจมาก
หมูก็ชิ้นใหญ่ลูกชิ้นก็ลูกใหญ่
ลูกใหญ่มากโอ
ถ้าเทียบกับก๋วยเตี๋ยว้เรือ10บาทตามที่เราเคยไปกินน่ะลูกชิ้นหมูหัวนมเล็กๆอะตับก็เศษเนี่ยแบบหายใจแรงก็จะปลิวออกจากถ้วยออกจากชามนะฮะ
นิดนึงโอ้โห นี่ให้ประมาณ 20 บาทได้เลยนะ โอ
เออ้ 10บาทนี้ถือว่าถ้า2ชามก็น่าจะอิ่มนะ
ใช
ถ้าเด็ก่เนี่ยชามเดียวนี้อิ่มอย่างแน่นอนนะครับไปอุดหนุนกันได้นะครับขายไม่แพงในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ ใช่แล้ว